สวัสดีครับ พวกเราทีม COOKIE จากโรงเรียนปิยมหาราชาลัยจังหวัดนครพนมครับ ก่อนอื่นนะครับพวกเราขอแนะนำสมาชิกในทีมกันก่อนนะครับ 1. นายอภิวิทย์ประพัฒน์พงศ์ครับทำหน้าที่เกี่ยวกับออกแบบหน้าต่างแอปพลิเคชัน และระบบ front-end ครับ 2. นายมาคินโมฮัมเหม็ดซาวครับทำหน้าที่เกี่ยวกับทดสอบระบบต่างๆในแอปพลิเคชัน ก่อนที่เราจะนำไปใช้จริงครับ และผมนายธนันกรชัยสุระครับทำหน้าที่เกี่ยวกับดูแลระบบต่างๆ ในแอปพลิเคชัน และระบบ AI ด้วยครับ วันนี้นะครับ พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่าแอปพลิเคชัน Mommy Track ครับ จากร้อยละที่เราได้ศึกษา คุณแม่ที่เข้ารับการฝากครรภ์ไม่ครบตามเกณฑ์ ในจังหวัดนครพนมนะครับ พบว่ามีคุณแม่มากถึงร้อยละ 71.29%ครับ ที่เข้ารับการฝากครรภ์ไม่ครบตามเกณฑ์ ในจำนวนนี้นะครับ มีมากถึงร้อยละ 43%ครับ ที่คุณแม่มีภาวะแทรกซ้อนในระหว่างตั้งครรภ์ลูกที่เกิดมามีภาวะตัวซีดและน้ำหนักไม่ถึงเกณฑ์ด้วยครับ จากปัญหานี้นะครับ พวกเราจึงได้คิดค้นนวัตกรรมที่มีชื่อว่าแอปพลิเคชัน Mommy Track ครับ วัตถุประสงค์หลักของนวัตกรรมของเรามีดังนี้ครับ 1. เพื่อสร้างแอปพลิเคชันที่ช่วยให้คุณแม่ติดตามการเข้ารับการฝากครรภ์ของตนเอง ตั้งแต่การฝากครรภ์ครั้งแรกไปจนถึงหลังคลอดครับ และติดตามบันทึกการได้รับการฉีดวัคซีนของลูกตั้งแต่อายุ 4 เดือนไปถึง 4 ปีครับ 3 2 เพื่อลดการติดตามเพื่อลดการขาดการติดตามของแพทย์ครับ เช่น การลืมนัดการตรวจครรภ์หรือการพลาดการฉีดวัคซีนครับ และอาจเกิดจากปัญหาที่คุณแม่ทำสมุดบันทึกสุขภาพของแม่และเด็กหายไปด้วยครับ 3. เพื่อลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ครับ โดยแอปพลิเคชันของเราจะช่วยจัดการข้อมูลเกี่ยวกับการเข้ารับการฝากครรภ์ของคุณแม่ครับ และบันทึกการได้รับวัคซีนของลูกด้วยครับ
เครื่องมืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการพัฒนาครับ ฝั่งซอฟต์แวร์เราใช้ Hosting Visual Studio Code MongoDB นะครับ Xcode Figma Node.js Flutter และ Dart ครับ ฝั่งฮาร์ดแวร์เราใช้คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปและอินเทอร์เน็ตครับ ภาพรวมแอปพลิเคชันในส่วนของผู้ใช้นะครับ เมื่อคุณแม่เข้ามาหน้าแรก สิ่งที่จะเห็นคือแถบการแจ้งเตือนนะครับ ว่าถึงครั้งที่เท่าไหร่แล้ว อายุครรภ์ของแม่ได้กี่ week แล้วนะครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่มที่สามารถแชทกับพยาบาลได้โดยตรง เลื่อนมานี้จะเจอสัดส่วนโภชนาการครับ ที่เราจะนำค่า TA BMI นะครับ อายุของคุณแม่ประวัติการแพ้อาหารและยาของคุณแม่นะครับ ส่งไปที่โมเดล AI ที่เราได้ train ไว้ เพื่อหาโภชนาการที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่ครับหากอยากรู้รายละเอียดเชิงลึกสามารถเข้าไปที่หน้าดูรายละเอียด ในหน้านี้ครับจะบอกเลยว่าครั้งต่อไปคุณแม่จะได้ทำอะไรบ้าง หากมีการตรวจเลือด ระบบจะทำการแจ้งเตือน 12 ชั่วโมงล่วงหน้านะครับ เมื่อใกล้ถึงวันนัดคุณหมอบุคลากรจะส่งวันที่และเวลาเพื่อให้คุณแม่ยืนยันนะครับ หากไม่สามารถไปได้จริง ๆ สามารถกดขอแก้ไขได้ โดยจะเลือกได้แค่วันที่บุคลากรกำหนดไว้นะครับ หลังจากคลอดลูกแล้วจะเจอกับหน้าบันทึกการรับวัคซีนของลูก ในหน้านี้ครับจะบอกเลยว่าลูกจะได้รับวัคซีนอะไรบ้าง
ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหน้าที่Mommy AI ครับ ที่พวกเราได้ train โมเดล AI Chatbot ขึ้นมาเองครับ จะสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับ คำแนะนำและ คำปรึกษากับคุณแม่ได้ครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
ในส่วนของหน้าพยาบาลนะครับ หน้า home ของพยาบาลเนี่ย พยาบาลก็จะสามารถเพิ่มคุณแม่ปรับเปลี่ยนข้อมูลหรือว่าลบคุณแม่ได้ครับ ในกรณีที่เปลี่ยนสถานพยาบาลครับ ในหน้ารายงานสถิตินะครับ ก็จะแสดงสถิติของคุณแม่ครับ มีทั้งคลอดแล้วต้องติดตามหรือว่าปกติครับ มาในส่วนของการส่งการแจ้งเตือนนะครับ พยาบาลก็จะเลือกคุณแม่เพื่อจะส่งการแจ้งเตือนไปให้คุณแม่ครับ โดยการส่งการแจ้งเตือนนี้ครับ จะส่งไปที่ช่อง notification ของคุณแม่ครับ มาในส่วนของการนัดตรวจล่วงหน้าของคุณแม่นะครับ เราทำระบบนี้มาเพื่อลดระยะเวลาในการคำนวณใน ที่พยาบาลต้องคำนวณ ANC ของคุณแม่นะครับ โดยการใช้ข้อมูล GA และ LMP ของคุณแม่ในการคำนวณครับ มาในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นแชทที่คุณแม่สามารถพูดคุยกับพยาบาลได้โดยตรงครับ สรุปนะครับจากปัญหาด้านการติดตามการตั้งครรภ์ที่อาจส่งผลกระทบรุนแรงนะครับ หากไม่รีบแก้ไขปัญหา พวกเราจึงได้พัฒนานวัตกรรมชื่อว่า Mommy Track ขึ้นมา เพื่อติดตามการตั้งครรภ์และฉีดวัคซีนของลูกไปจนถึงอายุ 4 ปีครับ พร้อมทั้งมี AI ที่จะช่วยแนะนำคำปรึกษาด้านโภชนาการครับ มี Mommy AI ที่จะช่วยให้คำปรึกษาทาง วิธีการปฏิบัติระหว่างการตั้งครรภ์ครับไปจนถึงคลอดครับ และยังมีแชทที่คุณแม่สามารถแชทกับพยาบาลได้ตลอดเวลาภายในแอปครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ